รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไปสามารถรับชมได้ทุกวัย
เพราะเรื่องการเกษตร ต้องทำให้รู้ ต้องดูให้เป็น และนี่คือ เกษตรไทยไอดอล
สวัสดีครับ พบกับรายการเกษตรไทยไอดอล เกษตรไทยไอดอลของเราในวันนี้นะครับ เคยเป็นลูกเรือออกทะเลหาปลามาก่อน ขยันมาก เมามาก เลยทำให้ไม่มีอะไรเหลือครับ แต่พอเขาเลิกเมาเลิกออกทะเล ขึ้นบกทำไร่นาสวนผสม ชีวิตก็ดีขึ้นครับ เรียกได้ว่าเลือกได้แบบสบายสบาย
คือแรงบันดาลใจเนี่ยคือก่อนที่เราจะเริ่มทำตรงนี้เนาะเราได้ปฏิญาณต่อรูปพระองค์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ว่าเราจะกลับมาทำเกษตรแบบผสมผสานและเกษตรทฤษฎีใหม่พอทำไปเรื่อยๆหลายๆอย่างก็จะทำให้เรามีความสุข มีอยู่มีกินไม่เดือดร้อน
พื้นที่จำนวน 60 ไร่ของพี่อ๋า พรมไธสงแบ่งเป็นที่นา 30 ไร่ ซึ่งตอนนี้ปลูกปอเทืองและปลูกผัก ส่วนอีก 30 ไร่ เป็นสวนไม้ผลและไม้ยืนต้น นอกจากนี้ก็ยังเลี้ยงไก่เลี้ยงหมู และเลี้ยงวัว เพื่อใช้มูลมาทำปุ๋ยหมักด้วยล่ะครับ
พี่อาครับ แต่เดิมก่อนที่เราจะมาทำอะไรอย่างนี้เนี่ย พี่อาทำอะไรมาก่อน
ผมจะเป็นคนออกทะเลอยู่ทะเลตั้งแต่ตัวเล็กเลยขึ้นมาเบื่ออยู่นานแล้วเนาะได้ไปหลายประเทศอะไร
ทำไมเมาขึ้น
เมาคืนด้วยเมาเหล้าด้วย
ทำไมถึงเปลี่ยนแปลงมาทำแบบดูผสมผสานมีการลดต้นทุน
คือเมื่อก่อนก็ยังคิดไม่เป็นนะที่คิดเป็นก็คือตอนนั้นเป็นหนี้ด้วย <laughs> ชอบเมาแล้วปี 46 นะธกส.ก็มีโครงการพักชำระหนี้คนที่จะพักหนี้ก็จะจับไปอบรมได้เรียนรู้เรื่องเศรษฐกิจพอเพียงการทำดินเรื่องความเป็นอยู่ให้พึ่งตัวเองให้ได้มากที่สุด
แล้วดินที่บอกว่ามันไม่ได้เหมาะกับการปลูกอะไรอย่างนี้เลยเนี่ยพี่ทำยังไง
ที่เป็นหลักๆเด่นๆก็จะมี2ตัวเลยก็จะมีสูตรเบญจคุณ
ฮะ
ก้อนเบญจคุณน้ำฮอร์โมนมะพร้าว
ฮะ
วันนี้โอกาสดี พี่อาชวนทำเบญจคุณก้อน ก็เลยพาผมมาหาวัตถุดิบที่หาได้จากในไร่ในสวนนี่แหละครับ
เดี๋ยวไอ้ส่วนประกอบนี้พี่มาเดินแถวคัน นาอะไรอย่างนี้เลยเหรอ
ว่าแต่ว่ามีอะไรบ้างกันล่ะครับคุณพี่
อย่างแรกที่เราต้องหาคืออะไรฮะ
ปวก
ตัวปลวก
ทั้งลังเลยครับในน้ำลายปวกเนี่ยเขาบอกว่ามันมีเชื้อสีเขียวก็คือเชื้อราไตโคเดอร์มาเอาไปรักษาโรครากเน่าของพืชต่างๆได้นู่นไงเห็นแล้วนู่นกองหนึ่ง
เฮ้ยโอ้โหขึ้นมายังกระเห็ดเลยนะ
เขาบอกว่าถ้ากองใหญ่ต้องจุดธูปบอกก่อนก้อนเล็กนี่ไม่ต้องแค่ยกมือไหว้ก็พอแล้วมั้ง เอาขอนะ
เห็นอย่างนี้แล้วก็จัดไปเลยครับอย่าให้เสียขุดเลยครับพี่ขุดไปเลย
อุ้ยยกไปเลยนะฮะ
ยกไปเลย อย่างที่สอง
ฮะ
รากไผ่เอาดินที่มันมีรากแล้วก็มีเศษใบไผ่เน่าๆบ้าง
เนี่ยนะ
ตรงนี้มันเป็นเขาเรียกว่ามันมีจุลินทรีย์ รากไผ่ นั่นแหละ
เป็นไงพี่ เรี่ยวแรงยังมี เรี่ยวแรง
จะทำจอบก็หักนะ
คือไม่ต้องลึก
ไม่ต้องลึกครับเพราะเราจะเน้นเอารากครับ ยังมีอีก <laughs> อย่าเพิ่งหอบ
มีอะไรพี่
รากข้าว
รากข้าว
ได้ไป
พี่แต่ว่าแปลงข้าวพี่ไม่มีแล้วนะปลูกปอเทืองหมดแล้วอะ
อ๋ออันนี้ไงแปลงนี่ไงที่เราไถหมกไว้นี่ไง
พี่นำเลยพี่นำเลย
ไป
นำไปเลยพี่เดี๋ยวผมนั่งรอตรงนี้
<laughs>
ทำไมต้องเป็นรากข้าวรากอื่นเอาไม่ได้อะพี่
คือในรากข้าวเนี่ยเขาบอกว่ามันมีจุลินทรีย์สังเคราะห์แสง
ตรงไหนครับ
ถากเอาหญ้าออก
ถากเดี๋ยวมันเสียรากพี่ถอนเลยพี่ อย่างนี้เลยพี่
อย่างนี้เลยเอาแล้วเราก็เอาดินบริเวณนี้ไปเอาหอบใส่กระป๋อง
เอาตกลงเดี๋ยวแป๊บหนึ่งจอบเจิบนี่ไม่ใช่ละ
ก็เห็นใช้มือก็เลยใช้มือด้วย
ไปพี่
ไป
ตอนนี้เดี๋ยวเราจะเดินไปเอาส่วนผสม
ใช่
นั่นก็คือ
แกบเผาหรือถ่านบดหรือชานอ้อยที่ผ่านการเผาไฟมาแล้ว
ผมสังเกตนะครับเวลาที่เราเดินเนี่ยท่ามกลางต้นหมากนี่ก็คือหนึ่งในสวนของพี่เหมือนกัน
ใช่ใช่โน่นโน่นเห็นตรงนู้นไม่รู้น่ะพร้อมที่จะขายแล้วอย่างน้อยก็ลูกละ5 บาท
พี่ปลูกไว้กี่ต้นครับเนี่ยต้นหมาก
รวมๆกันแล้วน่าจะสัก 2,000 ทั้งหมดเลยเนี่ย
อุ้ยยางนานี่กี่ปีแล้วพี่
อันนี้น่าจะเข้าปี4 ปี
ทำไมต้องปลูกต้นยางนาอยู่ในแปลงต้นหมากด้วยครับ
คือดูทีวีมาเห็นพระราชินีท่านปลูกแล้วท่านบอกว่าถ้ามีต้นไม้เยอะๆจะเกิดความชุ่มชื้นแล้วก็ฝนจะตกต้องตามฤดูกาล
อ๋อ
ก็เลยทำตาม
พี่ปลูกไว้เยอะไหมยางนา
ประมาณสัก 1,500 ต้นเลยแล้ว
มาที่วัตถุดิบตัวต่อไปกันเลยครับ
และที่เห็นอยู่ตรงนี้ไอ้มันก็ไม่ใช่แกลบนี่ครับพี่อา
อันนี้มันจะเป็นชานอ้อยนะชานอ้อยที่เขาเผาแล้ว
อุ้ยเผาแล้วมันยุ่ยขนาดนี้เลยเหรอ
หรือไม่ก็ใช้เศษถ่านก็ได้เศษถ่านที่เราเผาถ่าน
อาจจะเป็น
แกบเผา
แกบเผา
เศษถ่านเผา
เศษถ่านเผา
อันนี้จะเป็นด่าง
ประมาณนี้นะ
ประมาณนี้ใช้ได้แล้ว
สูตรเขาก็1 ต่อ 1ต่อ 1
ต่อหนึ่งต่อหนึ่งต่อหนึ่ง
ตอนนี้ส่วนประกอบทั้งหมดเนี่ยอยู่ตรงหน้าเราครบหมดแล้วไล่มาเลยหน่อยนะนิดนึงดินจอมปลวกอันนี้คือ
ดีละข้าว รากไผ่จ้า
รากไผ่
อันนั้นเป็นพวกของที่เผาแล้วแกบดำอันนี้ลำละเอียด
ของเผา ลำละเอียดและอันนี้คือ
อาหารไก่อันนี้จะเป็นพวกอาหารจุลินทรีย์ได้แล้ว3อย่างที่เราบอกว่าเบญจคุณมันมี5อย่าง
ผมนับนี้มัน6อย่างนะ
อันนั้น3อันนู้นเป็นส่วนประกอบเป็นพวกอาหารเขาอีก2อย่างมันอยู่ในขวดนี้ จะมียีสต์ก็จะได้มาจากแป้งข้าวหมากแล้วก็เลโตบาซิลัส
แลคโตบาซิลัสเนี่ยก็คือนมเปรี้ยว
ใช่ครับ
วัตถุดิบครบอาหารของจุลินทรีย์ก็พร้อมลงมือทำกันเลยคลุกเคล้าส่วนผสมทั้งหมดให้เข้ากัน
โอ้ว่ากันไปว่ากันไป
เอาเหลือไว้สักครึ่งนึงก่อนก็ได้เดี๋ยวเผื่อน้ำไม่พอ
จากนั้นก็เทน้ำหมักยีสต์กับนมเปรี้ยวผสมน้ำคนให้เข้ากัน
คนให้เข้ากันทำบอกกันนะพี่
ราดลงบนส่วนผสมให้ความชื้นประมาณ
ผสมปูนแป๊บนึง
60% พอให้ปั้นเป็นก้อนได้แหละครับ
แค่พอปากกา ประมาณลูกเทนนิสประมาณนี้
ลูกเทนนิสเท่าลูกไปตองเลยพี่
<laughs>
คือมันยังไงฮะมันช่วยบำรุงดินด้วยเป็นปุ๋ยด้วยเป็น
เป็นปุ๋ยด้วยแล้วก็เขาเรียกหัวปุ๋ยมันก็จะช่วยเพิ่มประสิทธิภาพอย่างเช่นเราเอาปุ๋ยอะไรไปใส่ปุ๊บตัวนี้ก็จะช่วย พืชมันจะกินได้เร็วได้ไวอะไรแบบนี้แล้วไม่เป็นโรค
ปั้นเสร็จก็วางไว้ในที่ร่มทิ้งไว้ 15 วันก็ใช้งานได้แล้วล่ะครับ
สวนนี่มีผลไม้ทั้งหมดกี่ชนิดฮะ
ซึ่งวันนี้พี่อาก็จะพาผมไปฝังก้อนเบญจคุณให้กับต้นทุเรียนด้วยล่ะครับ
ละมุดลำไยมะเฟืองมะไฟ นี่เรามาที่ต้นทุเรียน
ใช่ครับ
ทำไมต้องมาต้นนี้ฮะ
ต้นนี้เมื่อก่อนมันตายไหมนะยอดมันตาย
เอาเหรอ
แล้วเราตั้งใจว่าเราจะโค่นมันแล้วเราก็ลองไปเรียนรู้เรื่องเบญจคุณเนี่ยแล้วก็เอามาฝังตอนนั้นฝังไป3 ลูกเมื่อ3 ปีที่แล้ว
ครับ
มันฟื้นว่ะแล้วไม่ได้โค่นนะ
ฟื้นไม่ใช่ฟื้นธรรมดา ลูกนี้ดกเต็มต้นเลยทีเดียวขุดยังไงบอกเลยพี่
ระยะก็จะห่างจากต้นประมาณ1.50 เมตร
เพราะฉะนั้นผมวัดเลยพี่ผมวัดตัวผมปึ๊บปึ๊บ โอ้โหเป็นไงประมาณนี้
กะระยะได้แล้วก็ขุดหลุมกันเลยครับขุดให้ลึกประมาณ1 คืบ
ฝังเลย ฮึบ แล้วนี้อยู่ได้อีก3 ปี
อีก3 ปีค่อยมาดูกันใหม่ กระทืบหน่อยเดี๋ยวกันหมาจอบก็ได้
โอเคพี่
ต้นทุเรียน1ต้นพี่อาบอกว่าจะฝังเบญจคุณก้อนทั้งหมด4ก้อนเพราะฉะนั้นก็ต้องเว้นระยะห่างระหว่างหลุมให้รอบต้นได้พอดีพอดี
ฝัง อันนี้ก่อนไอ้รากอะไร ฝัง
เหมือนจะเหนื่อยเนาะ เพิ่งได้ต้นเดียวเลยเหลืออีกต้อง299 ต้น
และถ้าอยากให้เชื้อจุลินทรีย์ในก้อนเบญจคุณกระจายเชื้อไว
เอาเลยใส่ได้เลย
พี่อาบอกว่าให้ใช้เบญจคุณน้ำซึ่งได้จากการหมักเบญจคุณก้อนกับส่วนผสมต่างๆดังนี้ล่ะครับ
ได้เลยหมดนี่ก็จะอยู่ประมาณสัก 300ซีซี
ใช้ปริมาณ 300 ซีซีกับฮอร์โมนมะพร้าวอีก
นี่ฮอร์โมนมะพร้าว
300 ซีซีแล้วก็ผสมน้ำเปล่า
ทีนี้ก็เปิดน้ำใส่
20 ลิตรฉีดต่อเนื่องให้เป็นเส้นเชื่อมระหว่างหลุมทั้ง4ที่เรา
ที่เราจะต้องกรอง
จุดนี้ผมจำได้ใช่ไหม
ฝังก้อนเบญจคุณเอาไว้
ถูกไหมผมถูกไหม แล้วก็เดินไปนี่ เชื่อม บอกจริงนะอารมณ์นี้เหมือนผมแบบรับฉีดปลวกบ้านใครสักคนหนึ่งเลยฮะตอนนี้
ส่วนน้ำหมักที่เหลือในถังพี่อาบอกว่าสามารถฉีดบำรุงใบบำรุงลูกให้กับไม้ผลได้ล่ะครับจะทำให้ผลไม้มีผิวสวยช่วยขยายภูให้กับทุเรียนและยังช่วยกำจัดแมลงได้อีกด้วย
เป็นคุณนะ มันเหมือนแว็กอะฮอร์โมนมะพร้าวมันมีความมันเพี้ยอะไรบินมาชนปุ๊บ ติด เป็นกาวติดเลย
แม่ทำงานมาเหนื่อยๆหาอะไรเติมพลังกันหน่อยดีกว่า
ฉีดมาเหนื่อยแล้วกินหน่อยดีกว่า
ทำไงอ่ะ
อ่า พอดีเห็นลูก โอ้พี่ ไม่เท่าไรผมเห็นลูกมันแก่
อ๋อ
ผมนึกว่ามันเน่า
อ๋อ
ผมลองกินดู
อ๋อลูกหนึ่ง
มัน ไม่เน่า
ลูกหนึ่ง25 บาท
พี่ ผมได้เสียสละให้มันเป็นปุ๋ยไปแล้ว เพราะฉะนั้น
ฟรี
ฟรี
ส่วนที่นาพี่อาก็ปลูกปอเทืองเอาไว้เป็นปุ๋ยพืชสดบำรุงดินสำหรับการทำนาในฤดูกาลถัดไปล่ะครับ
น้าอาก็เป็นปราชญ์เกษตรคนหนึ่งในสำนักงานเกษตรอำเภอแกลงที่เป็นพี่เลี้ยงให้กับเกษตรกรโครงการทฤษฎีใหม่ 70,000 ราย ที่นี่จะเป็นศูนย์เรียนรู้อยู่แล้ว ถ้ามีโครงการใหม่ๆ หรือนวัตกรรมใหม่ๆ ที่เกี่ยวกับการเกษตร อย่างเช่น ที่นี่จะเน้นในเรื่องของเกษตรปลอดสารนะคะ อะไรที่เป็นความรู้เกี่ยวกับเกษตรปลอดสาร เราก็จะนำมาถ่ายทอดให้กับที่นี่
ข้าวเปลือกที่ได้จากการทำนาพี่อาก็จะสีและแพ็คขายเองล่ะครับ ซึ่งแกลบที่ได้จากการสีข้าวก็จะเอาไปใส่ในคอกสัตว์เพื่อทำปุ๋ยคอกแล้วนำมาหมักกับซากพืชต่างๆทิ้งไว้ประมาณ3 เดือนก็จะเอาไปใส่บำรุงดินให้กับสวนผลไม้ปีละ2 ครั้งอย่างนี้ล่ะครับ
ผลผลิตอะไรที่ได้เนี่ยว่าขายที่ไหนเพราะดูแบบอู้ยทำอะไรเยอะแยะไปหมดเลย
ขายที่ไหนนั่งขายอยู่ที่บ้านคือของทุกอย่างที่เราทำเนี่ย
ฮะ
เราไม่ได้เน้นว่ามันจะต้องขายทั้งหมดไงขายมั่งแจกมั่งให้มั่งเน้นความสุขแล้วเราไม่ได้เน้นว่ามันคือมันกินไม่หมดแล้วแหละลูกเต้าก็เรียนจบกันหมดแล้ว
ฮะ ทำมา10 กว่าปี ชีวิตที่เปลี่ยนแปลงไปยังไงบ้าง
โอ้ถ้าเป็นเหมือนเมื่อก่อนคงตายไปแล้วแหละผมกินเหล้าขนาดนั้น <laughs> ชีวิตเปลี่ยนก็คือ มันเหมือนทำให้เรามีความสุขขึ้นนะมีพวกเพื่อนฝูงเยอะขึ้นมีคนรู้จักมากขึ้น
พี่คิดว่าอะไรคืออุปสรรคที่ทำให้ เกษตรกรทั่วไปยังไม่กล้าเข้ามาเพราะอะไร
ประเด็นคือคนเนี่ยกลัวจนเพราะทุกคนใช้เงินเยอะนะวันหนึ่งวันหนึ่งก็จะทำงี้โอ้เดี๋ยวมันจน ก็จะทำแบบนี้เดี๋ยวมันไม่ได้ลูกจะปลูกไอ้นู่นไอ้นี่มันได้ทีละนิดทีละหน่อยมันไม่เหมือนเชิงเดียวทีเดียวรวย
ฮะ อ่า
แต่สุดท้ายแล้วมันก็ไม่รวยแล้วมันก็ต้องดูสภาพพื้นดินนะว่ามันเหมาะอะไร
อืม อืม
ปลูกอะไร
อืม
แล้วก็ปลูกให้มันเป็นหลายๆอย่างอ่ะก็อยู่ได้ถึงมันจะไม่ได้แบบทีละเป็นแสนแสนละล้านเนี่ยแต่รวมทั้งปีมันก็ได้เท่าแกนั่นแหละ
เพราะกล้าเปลี่ยนแปลงยึดมั่นในวิถีเกษตรผสมผสานด้วยการลดต้นทุนพึ่งพาตนเองและเน้นความปลอดภัยของผลผลิตกระทรวงเกษตรและสหกรณ์เต็มใจอย่างยิ่งครับที่จะบอกว่าพี่อ๋า พรมไธสงคือเกษตรไทยไอดอลของเราในวันนี้ล่ะครับ
ครับผม